ไม่รู้ว่าเมื่อวานเจอคนจริงหรือว่ามันไม่ใช่พี่เขาดูไม่ใช่จากยุคสมัยเราอะ
อ้าว
อาจารย์ก็เหมือนคนโบราณเลย
มีอะไรเจ๋งๆเยอะเลยอะที่มันไม่ควรอยู่ในผนังวัดอะ
อ้าวเหรอ
แล้วนี่เดี๋ยวเรากำลังรอใคร
อ๋ออย่างนี้คือเดี๋ยวคนที่เราจะเจอเนี่ยชื่อพี่อำนาจ
เขาเป็นใครอ่ะ
ผมได้ยินชื่อสายพันธุ์กิงกะเวียเนี่ยมาจากทางพี่อำนาจเนาะ
ไม่เคยได้ยินชื่อเกิงกะเวีย
ที่เอะใจหรือที่จำชื่อสายพันธุ์นี้ได้เนื่องจากเขาบอกว่ามันมี THC ประมาณ 30-40%
ฮะเท่าไหร่นะ
30-40%
เวอร์ไปเปล่า
ใช่แล้วผมก็ถามว่าวิธีการปลูกเขาปลูกแบบไหนเขาบอกเขาปลูกแบบธรรมชาติก็ได้สายพันธุ์นี้
ตอนแรกเราได้ยินอย่างเงี้ยเราก็ตกใจนะเฮ้ยมันจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาได้ยินอีกครั้งหนึ่งในงานบอกว่าสัมมนาของดรชนินยาวิทยากรอ่ะเขาก็พูดว่าเฮ้ยสายพันธุ์นี้มี 30-40% ซึ่งข้อมูลมัน matching กันอ่ะเราก็เฮ้ยมันต้องมี something แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พี่อำนาจเนาะ
ติดใจมากเลยคือบอกว่าอะไรนะ THC 30-40% เลยเหรอพี่
ถูกต้องครับท่าน
อันนี้มั่วป่ะเอาตรงๆ
ใจเย็นๆพี่
เอาจริงๆผมตั้งข้อสังเกตนะถ้า THC 40% จริงนะผมว่าแค่เดินเราก็คงเมาแล้วอะ
แค่เฉียดแค่เฉียดก็ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะลองสอบถามตัวข้อมูลกับอาจารย์ที่เคยได้ยินในงานสัมมนาเนาะแต่เนี่ยผมอาจจะโทรหาทางดร.ชนินยาก่อนสวัสดีครับ
จ้า
ครับพอดีผมมาตามหาสายพันธุ์เกิงกะเวียครับที่งานประชุมที่อาจารย์จัดนะครับที่เขาบอกว่าสายพันธุ์เกิงกะเวียเนี่ยมีค่า THC 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
ชื่อพัทรา
ชื่อพัทราอาจารย์มีเบอร์ไหมครับผม
เดี๋ยวขอสะดวกนิดนึงนะ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เฮ้ยไม่เจอมีโกรธนะเนี่ย
มีอะไรเติมให้พี่วัดวะนี่ จะได้ลมณ์ดีขึ้น
หัวร้อนแล้วเนี่ย
หลังจากที่พี่ทราบว่าที่บริเวณนี้มีสายพันธุ์กัญชาดั้งเดิมเนี่ยที่มีการเข้ามาสำรวจเสาะหายังไงบ้างครับพี่
เราใช้สมาชิกในพื้นที่ใครมีบ้างเรามาคัดดู
คือมีกลุ่มก่อนที่จะมาหาสายพันธุ์เกิงกะเวียใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอวันประชุมใหญ่เนี่ยปุ๊บคนประมาณ 1,000 กว่าคน
พี่อำนาจตอนนี้เรามาดูที่พี่บอกก็คือสายพันธุ์เกิงกะเวียไหมครับ
สายพันธุ์เกิงกะเวียแต่จากข้างบนลงมาปลูกในพื้นที่ข้างล่าง
ตอนนั้นเขาก็บอกว่าให้ไป ขอขึ้นทะเบียนนะแล้วขอไป2 ต้นแล้วก็ปลูก2 ต้น
ลักษณะของสายพันธุ์เนี้ยต้นมันเป็นทรงยังไงพี่
เป็นทรงพุ่มขนาดกลางประมาณสัก วาหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ป่ะ
ครับ
โอ้โหใช่เลย
แล้วพี่ทำไมปลูกใกล้กันนะ
ปลูกใกล้กันอย่างเงี้ย
เขาจงใจ
จงใจ
คนรักกันไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน
เป็นตัวผู้อยู่ต้นหนึ่งตัวเมียอยู่ต้นหนึ่งมันคู่กันดีว่ะ
ครับผม
กลิ่นแทบไม่มีเลย
มันไม่จำเป็นต้องเบ่งตัวให้มันมีกลิ่นเยอะไง
คือมันตั้งท้องกันหมดแล้วเนี่ยทุกช่อติดเม็ดหมดเลย
แล้วดอกก็สังเกตมันจะเล็กมากเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ใกล้ตัวผู้มากเมื่อไหร่ที่มันอยู่ไกลตัวผู้มันถึงจะพยายามฟอร์มดอกเยอะๆ
ไม่มีไตโคม
เยอะ
แต่ปอกมันนี่มีเมล็ดแล้ว
ทรงของมันก็ทรงสูงนะพุ่มมันไม่ได้กว้างมากนะครับ
ใบเรียว
แต่ใบเนี่ยเห็นชัดเลยลักษณะช่อก็ไปทางซาติว่าแหละเห็นกันชัดๆ
แต่พุทธกัญชาต้นนี้ยังไม่สมบูรณ์นะถ้าสมบูรณ์มันจะเป็นขุยเป็นปั้นเลย
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
พันธุ์กัญชาแล้วกัน
พันธุ์บ้านเรา
ถ้าเราทำได้ก็คือเราเก็บแค่ DNA ไปเปรียบเทียบกับข้างบนว่ามันมีความใช่เราอาจเก็บสันฐานแค่ตัวดอกเฉยๆ
เก็บ
ใบมันจะไม่เหลือแล้ว
ใบมันไม่เหลือแล้วอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นการเก็บ DNA อย่างเดียว
เพราะว่าใบมันไม่สมบูรณ์
ครับครับขอบพระคุณครับท่าน
ที่เราได้มาใหม่ตอนนี้สมบูรณ์ใกล้เคียงกับกัญชาที่เติบโตในป่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ
เฮ้ย อาจารย์ชนินยาส่งเบอร์ อาจารย์พัดมาให้แล้วอ่ะ
ลองโทรไปเลย
โทรดิ
ครับอาจารย์พัดครับไอสายพันธุ์เกิงกระเวียเนี่ยมี THC ประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ
วัดจากตัวน้ำมันหรือวัดจาก
ตัว crude oil
ตัว crude oil หรือวัดจากตัวดอกครับ
ตัวดอกค่ะตัวดอกที่มีน้ำมันเราก็สกัดออกมา
อาจารย์คะอาจารย์เทคนิคหรือเครื่องมืออะไรวัดหรอคะ
วัดด้วย FTIR กับ HPLC ค่ะ
อาจารย์ run ด้วย Standard Calibrate ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะมันต้อง run ด้วย calibrate ไปแล้วถ้าไม่ run มันก็ไม่ได้
ก็คือ THC ขึ้นมาเลยจำนวนเท่าไหร่นะคะกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือใน FTIR มันแค่แยกสารถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ HPLC มันจะสามารถบอกเปอร์เซ็นต์ของสารได้แต่ละแหล่งนี้นะคะก็จะไม่เท่ากันพื้นที่ของเกิงกระเวียเนี่ยที่ทองผาภูมิเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกสายพันธุ์นี้นะคะมันก็จะเกิดพันธุ์สายพันธุ์เกิงกระเวียก้านแดงแล้วก็เกิงกระเวียธรรมชาติสองตัวเนี้ยจะให้ค่า THC สูงมาก
ได้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับสอบถามนึงครับไอตัวสายพันธุ์เกิงกระเวียเนี่ยอาจารย์ได้มาจาก
เกิงกระเวียเลยค่ะของ กะเหรี่ยงที่อยู่ที่นั่นเลยค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะสวัสดี
แกบอกว่าโดยคือเฉลี่ยอยู่ 43 กว่าเปอร์เซ็นต์
43
บ้าไปแล้ว
ซึ่งถ้าเป็นก้านแดงจะมี THC สูงกว่าอยู่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์
ถ้าอันเนี้ยออกไปสู่ระดับโลกจริงอ่ะมันไม่ดังโลกแตกเลยเหรอ 40%
นั่นน่ะสิ
จะขอแทรกเรื่องการตรวจสอบกัญชากันสักหน่อยดีกว่า ในประเทศที่มีกัญชาถูกกฎหมายแล้ว จะมีข้อกฎหมายบังคับที่จะต้องมีการตรวจสอบสารสำคัญต่างๆ รวมถึงสารพิษ สารตกค้าง เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคใช้กัญชาอย่างถูกสายพันธุ์ และปลอดภัย โดยจะมีการตรวจความแรงและสารแคนนาบินอยด์เทอร์พีน หรือกลิ่น รส โลหะหนัก ยาฆ่าศัตรูพืช เชื้อรา ซึ่งค่าเหล่านี้จะถูกแสดงไว้บนสลากของกัญชาที่ขาย ทีนี้เรื่องเครื่องมือในการตรวจขอยกตัวอย่าง อเมริกาจะมีมาตรฐานของเครื่องมือที่เข้มงวด เพื่อผลการตรวจที่ถูกต้องและแม่นยำ โดยการตรวจปริมาณสาร THC และสารแคนนาบินอยด์อื่น ๆ จะใช้เครื่อง HPLC เป็นมาตรฐาน ซึ่งอาจารย์ที่ใช้ตรวจสอบสาร THC ในสายพันธุ์เกริงกระเวีย ก็ใช้เครื่องมือตัวเดียวกัน แต่ตอนนี้เรื่องปริมาณ THC ในสายพันธุ์เกริงกระเวียที่ตรวจสอบออกมานั้น สามารถวัดได้ถึงมากกว่า 43%ซึ่งถือว่าเยอะมาก ถ้าลองดูข้อมูลตามเว็บไซต์กัญชาต่างๆ นั้น สายพันธุ์ไทย ค่าเฉลี่ย THC เรามักจะพบอยู่ที่ 18-20%ส่วนสายพันธุ์กัญชาที่ค่า THC สูงที่สุดณขณะนี้ตามนิตยสาร High Time คือพันธุ์ Godfather OG พบปริมาณ THC ถึง 34%นี่แหละคือสิ่งที่ทีมงานพันธุ์ไทยยังรู้สึกไม่ปักใจเชื่อซะทีเดียว เพราะปริมาณ THC สูงโดดมาก ดังนั้นพวกเราเลยตัดสินใจจะขอเก็บตัวอย่างสายพันธุ์เกริงกระเวียเพื่อไปตรวจสอบในแลบกลาง อย่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งพวกเราจะกลับมาแจ้งผลอีกครั้ง ที่เพจพันธุ์บุรีรัมย์
ครับตอนนี้ใกล้จะถึงพื้นที่บ้านที่ปลูกกัญชาในสายพันธุ์ของเกริงกระเวียงนี่นะครับ ที่เอามารักษาตัวเขาเป็นมะเร็ง ก็เลยใช้น้ำมันกัญชารักษาหายเขาก็เลยเริ่มการเพาะ
อันนี้ถึงแล้วป่ะ
น่าจะถึงแล้ว
น่าจะ
ชะลอ
ถึงแล้วรถมันชะลอตัวละฝนมาน่าจะมาแรงเลยเนี่ย
แดดบ่ายเลย
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้ยสูง
โอ้ยป้าครับกัญชาพวกนี้คือใช่สายพันธุ์เกริงกระเวียหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ต้นสุขภาพดีมาก
ต้นสุขภาพดี
สวยมาก
สวย
ครับ
เบาะแสที่ค่อยมาแจ้งว่าเป็นสายพันธุ์เกริงกระเวียนะครับ ถ้ามองจากลักษณะสันฐานภายนอกเนี่ยใบจะมีลักษณะเรียวเล็กเรียวเล็กนะครับ ความสูงก็ประมาณ2 เมตรเศษไอ้นี่อายุกี่เดือนครับ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าโอ้3 เดือนกว่าโตขนาดนี้ โตสูงสุดถึงไหนครับ
4-5 เมตรนู่น
5 เมตร
นู่นแข่งกับมะม่วงเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยไหม
ไอสันฐานวิทยาที่ผมเห็นแตกต่างเนาะที่จากทั่วไปเนี่ยลักษณะตัวของเกริงกระเวียเนี่ยทรงพุ่ม
ทรงมันจะเป็นทรงพุ่ม
ใช่
ไม่ได้แบบเป็นก้านเดียวโตขึ้นมา
ต้นเนี่ยมันไม่มีการตัดแต่งแล้วไม่มีการแบบ
เขาแตกเอง
เทนต้นมันแตกเองฉะนั้นลักษณะฟอร์มเนี่ยมันเป็นพุ่มอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เคยเห็นแบบแตกกิ่งเยอะขนาดนี้มาก่อนนะจริงๆแล้วคือมันไม่ได้ตัดแล้วเขาก็แยกเขาแยกเยอะอ่ะ ปกติคือมันต้องตัดเอาแล้วมันถึงจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าเกิงกระเวียเนี่ยมันคืออะไรยังไงครับ
เกิงกระเวียนี่นะครับ ตอนที่ผมไปสัมมนาเรื่องกัญชาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอาจารย์สมนึก ได้บอกว่าสายพันธุ์เกิงกระเวียอยู่ที่เมืองกาญ ก็ได้ข้อมูลมาปุ๊บเราก็ว่า กัญชาเนี่ยเป็นสมบัติของคนเมืองกาญหรือคนของประเทศไทยทั้งหมดตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.5 ประพาสที่เมืองกาญมาที่ทิพุเย หมู่บ้านทิพุเยก็ติดกับเกิงกระเวีย
ทิพุเย
ทิพุเย
คือร.5เสด็จไปทิพุเย
ผู้พระราชทานก็เป็นสายพันธุ์เกิงกระเวียอันนี้ที่มานะครับ
คิดว่าที่เห็นนี่ใช่ไหม
ถ้าเห็นจากอันที่มันเป็นใบเล็กๆอันนั้นน่ะก็ดูแตกต่างจากหลายๆตัวเนาะที่เห็น
ส่วนตัวผมคิดว่าใช่นะเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้ก็ทางเขาก็ยืนยันว่ามีการเอาตัวสายพันธุ์เนี่ยไปทดสอบในห้องแลบพอมาดูด้วยตัวตาตัวเองผ่านพี่อำนาจเนาะพี่อำนาจอันนี้เขาก็เคยดิวกับทางอาจารย์พัดอยู่ด้วยความเป็นไปได้ของสายพันธุ์นี้ คิดว่าก็น่าจะใช่อยู่
ตอนนี้บางต้นได้ทำดอกแล้วกลิ่นของดอกยังไม่โชยออกมามาก
กลิ่นมันยังไม่ค่อยออกนะแต่ตามแบบพวกต้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเปรี้ยวอยู่แต่ว่าจะไม่เปรี้ยวเหมือนหางกระรอกที่เป็นแบบมะม่วงเลยอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับคือแกนลำต้นลักษณะสเต็ม จะเรียบเนียนกลมกลึง
เรียบเนียนกลมกลืน
ถ้าอย่างสไตล์ของหางกระรอกสเต็มที่มันเป็นร่องอ่ะคือมันเหมือนเป็นท่อมาติดกันและเป็นร่องเป็นร่องชัดเจนแต่เนี่ยค่อนข้างจะเนียนกว่าครับ
ใช่
สเต็มมันก็คือลำต้น
ลำต้นตั้งแต่เอาเม็ดลงเลยครับจนถึงเก็บเกี่ยวให้ดอกเนี่ยระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 5-6 เดือนน่ะเนาะ
ประมาณ 5-6 เดือนคือเก็บเกี่ยวได้
ใช่
ผมสันนิษฐานนะถ้าเกิดกิ่งมันเยอะอย่างเนี้ย ปริมาณดอกมัน
น่าจะกระจุงกระจิงกระจายช่อมันใหญ่หรือช่อมันเล็กมันเรียว
ก็จะ กระจึง ใช่
มันเล็กเรียวค่ะ
ฟูๆอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นมาก
ใช่ใช่
คือเป็นทุกกิ่งเลยไหมครับออกดอกทุกกิ่งเลยไหมตั้งแต่กิ่งล่างเลยเหรอ
อืม หมดเลยแล้วทั้งต้นเลยอะถ้าเป็นดอก
ต้นหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะแบบเคยเก็บได้
ถักกี่กิโล
ครึ่งกิโลเต็มที่
สดหรือว่าแห้ง
แห้ง
แห้งครึ่งกิโล
ที่ปลูกเนี่ยชาวบ้านที่ปลูกคือมารักษาตัวเองที่เป็นมะเร็ง
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่ 90%
อย่างนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตเก็บข้อมูล
ต้องกัญชา
คือตอนนี้ที่เราทำเนี่ยต่อไปเนี่ยจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลเป็นสมบัติของประเทศเราว่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นป้องกันไม่ชาวต่างชาติเอาสายพันธุ์ของเราอะไปขึ้นทะเบียน
ได้ค่ะได้
พี่จะพาไปผมไปดูอะไร
การแกล้งต้นครับผม
แกล้งต้นไปทำไมกัน
สมมุติว่าเราเห็นว่าทรงจะเป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ พอทรงจะเป็นตัวผู้ปุ๊บเราก็ต้องแกล้งให้มันเป็นตัวเมีย
อ๋อก็
โดยการทรมานมันหลายวิธีการแกล้งต้นนะฮะ
ครับผม
หนึ่งใช้มีดเสียบเป็นกลางก็ได้ ข้อที่สองใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเป็นกากบาทหรือเสียบเป็นแนวยาวก็ได้
ครับผม
นะครับต้องเอามีดผ่าก่อน
มีดแทงเข้าไปก่อน
มีดแทงก่อนปุ๊บก็เสียบลงไปเลยฮะ
เสียบแล้วที่เคยได้ยินว่าแทงต้นแล้วขี้ไก่อุดนี่คือพี่ได้ทำแบบนั้นไหม
ครับ ไม่ได้ทำฮะในขี้ไก่จะมีเชื้อรามากน้อยขนาดไหน
ครับ อ๋
ถ้าเกิดเชื้อราเข้ากินใบทุกอย่างก็คือจบเลย อีกขั้นที่ 3 ก็คือบิดลำต้นทุกกิ่งก้านเราจะบิดได้หมดฮะ
บิดคือการจับหัวจับท้าย
ครับแล้วก็บิดเลยบิดซ้ายบิดขวา บิดอย่างเงี้ยครับพอได้แป๊กก็พอเลยเพราะข้างในแกนในหักปุ๊บเนี่ยข้างนอกเซลล์ต้นไม้มันก็ยังส่งท่อลำเลียงได้
การแกล้งต้นไม้ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็เขาจะเรียกว่า high stress training ก็คือการสร้างความเครียด เมื่อเกิดความเครียดสูงเนี่ย หลักการเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะมีชีวิตต่อไป เมื่อเขาเป็นแค่ต้นตัวผู้เนี่ยเขาพยายามจะเกิดดอกตัวเมียขึ้นมาอยู่ในต้นเดียวกันจากต้นตัวผู้กลายเป็นต้นกระเทยหมายความว่าเมล็ดที่ออกมาเนี่ยประมาณ 80% เนี่ยยังเป็นต้นตัวผู้หรือเมล็ดกระเทยอยู่ มีส่วนน้อยที่จะกลายเป็นเมล็ดตัวเมียนะฮะคือได้เห็นเป็นบุญตาเนี่ยดีใจมากเลย ได้ยินมานานแล้วบิดลำต้นเนี่ยไปต่อกันดีกว่าตอนนี้
ครับผม
หลังเปลี่ยนมาแล้ว
ครับผม
ไปกันเถอะครับผม
ครับผมยินดีครับ
ไปได้เบาะแสใหม่มา
ว่า
เขาจะพาเราไปอีกสถานที่หนึ่งต้น
ที่อื่นนะ
ใช่ต้นใหญ่กว่านี้เป็นเกิร์กเวียนไอ้ที่นี่น่าจะ work อยู่เมื่อกี้เห็นจากรูปนะน่าจะ work น่าจะ work จากข้อมูลที่เรามีอยู่รู้สึกว่า สายพันธุ์กัญชาไทย route มันมีมาสองสายป่ะสายคือสายอีสานกับสายภาคเหนือ
ทางหนึ่งมาตามตะเข็บของทางเหนือก็คือเลาะ
ตะวันตก
อะไรมาอีกทางหนึ่งเลาะลาวลงมาถูกไหมเปลี่ยนแปลงโดยสภาพแวดล้อมของแต่ละที่มันก็เลยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน
ก็บอกว่าต่างประเทศเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่สนใจค่า THC หรอกแต่เขารู้ว่ามาจากของประเทศไทยต้องดีแน่นอน
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายทำก็ตามสวัสดีครับท่าน
มันจะถ่ายทำยังไงนะผมเพราะผมก็ไม่เข้าใจนะ
มันไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่า ถ่ายทำเนี่ยมันพอออกมาแล้วมันเป็นผลเสียคือเราทำเนี่ยเราก็เพื่อการรักษาโรคจริง
อันนี้เราถึงกันยัง
อันนี้เรารอทาง
นู้น
ทีม
เขาไปเจรจาใช่ไหม
เจรจาว่าจะให้ทางเราเข้าไปได้หรือเปล่า
คืออยากจะเห็นต้นพันธุ์เกิงกระเวียเพราะมันสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากอะไรเงี้ยคือเราจะเก็บไว้เหมือนศึกษาต่อไป ค่ะ
แล้วจะนำเสนอไอ้ตรงเนี้ยไปที่หน่วยงานไหนถือว่า
เป็นเพจพันธุ์บุรีรัมย์เราจะขอดูต้นด้วย
ได้เดี๋ยวจะค่อยว่า
ที่รถกัน
เดี๋ยวจะเข้ามาในสวนอะไรถูกไหมคะเข้าได้เลยค่ะ
เอาลุยลุยพวกเรา สวัสดีครับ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 
Overall จริงๆนะว่าทริปนี้ก็ถือว่าแบบ successful นะเราได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย คือเบื้องต้นอย่างของแนนเลยนะไม่เคยได้ยินชื่อพันธุ์เกิงกระเวียมาก่อน
เหมือนกัน
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันมีแล้วมันมีเอกลักษณ์ของมันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนั้นว่ามันมีอะไรที่ต้องค้นหาตรงนั้น
โอ้ ตรงนู้นป่ะครับ
โอ้โหดูทำที่ โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เหรอเกิงกระเวียครับผม
โอ้โห ปลูกกัญชามานานหรือยังครับ
ปีนึง
ปีหนึ่ง
ตั้งแต่ วันที่ นิรโทษกรรม
ก่อนที่นิรโทษกรรมนี้เคยใช้อยู่ก่อนหน้านี้
ไม่เคย
ก็แค่สนใจพอเขาปล่อยก็เลย
ชีวิตไม่เคยยุ่งกับไอ้พวกนี้เลยไม่ได้เสพด้วย
แล้วปลูกไว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ
รักษาคนป่วยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่มันว่า40โรคอะไรนั่นนะครับ
เห็นดอกของมันเนี่ย เห็นภาพชัดเลยนะว่ามันต่างพอนี่คือทำดอกใบมันหายหมดเลยอย่างที่เราได้ยินมาเนาะก็คือเป็นช่อโป่งๆแล้วก็ดอกเป็นกลุ่มเป็นก้อนก้อนก้อนไม่เหมือนที่จะเป็นเหมือนหางกระรอกที่มันเป็น พุ่ม
ใหญ่
พุ่มใหญ่
หมอยมันอ่ะ ก็จะยาวเป็นสีแดง
ช่อดอกถ้าเห็นจะชัดมันจะค่อนข้างโปร่งมากๆเลยล่ะก็คือจะเป็นก้อนกระจุกกระจุกมันจะไม่ได้เต็มกิ่งอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นก้อนตัวนี้ได้เม็ดมาจากไหนอะไรยังไงครับตอน ได้พัน
เม็ดมันมาจากหลายที่นะ
ต้นนี้เราคัดมาแล้วเม็ดรู้สึกจะมาทางด้านเกิงกระเวียแล้วก็ศรีสวัสดิ์
เขาบอกว่าเป็นพันธุ์เกิงกระเวียเลยใช่ไหม
หางกระรอกไหมทองครับ
แต่ละพื้นที่จะเรียกแตก
เขาเรียกไม่เหมือน
แล้วทำไมยังเรียกหางกระรอกไหมอะไรนะ
ไหมทอง
ไหมทองแล้วนี่ปลูกอยู่กี่สายพันธุ์ครับเนี่ย
โอ้หลายสายพันธุ์มากผมคนเพื่อนเยอะ ครับ บุรีรัมย์ก็มีสกลนครก็มีเลยก็มี ตากก็มี
พี่ในฐานะที่ปลูกหลายสายพันธุ์นะครับพอจะอธิบายได้ไหมว่าเกิงกระเวียนะครับ มันต่างจากพันธุ์อื่นยังไงบ้างครับ
จากการที่ปลูกมาเนี่ยมันถ้าเป็นฤดูหนาวนี่มันจะ ขึ้นบางทีขึ้นไม่เท่าไหร่เลยแล้วก็มีกะลีเลย แต่ถ้าปลูก พฤษภายาวไปทะลุไปนู่นเลยฤดูหนาวเลย
ทางนี้บอกว่าที่กาญจนบุรีมันก็จะมีเกิงกระเวียงที่มันเป็นก้านเขียวกับก้านแดง
เรายังไม่เคยเจอไอ้ที่มันก้านแดงแดงจริงๆแล้วมันจะแดงทั้งต้นเลยแต่ว่าในสวนนี้มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่ว่าก้านแดงประมาณขนาดนี้
มีอยู่
ไปดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปดูตัวก้านแดงดีกว่า
พี่พอจะทราบไหมครับว่าถ้าเกิดพี่ปลูกหลายสายพันธุ์ในที่เดียวกันเนี่ย มันอาจจะทำลายสายพันธุ์เกิงกระเวียสายพันธุ์ท้องถิ่น แท้ๆเลยเนื่องจากสายพันธุ์เกิงกระเวียเนี่ยมีสาร THC ค่อนข้างเยอะมาก
มันน่าเสียดายถ้าเกิดมันจะมาสูญเสียความแบบความ purity ของมัน
พี่ก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันจะต้องกลายพันธุ์ของสายพันธุ์
ใช่
อันนี้ประวัตินะฮะที่สมาชิกให้ผมมาเนี่ยนะฮะในสายพันธุ์ตัด1ต้นได้1คันรถกระบะ ต้นเดียวนะฮะ อันนั้นคือเป็นพันธุ์พื้นเพดั้งเดิมที่นี่แหละฮะ คือกะเหรี่ยงหรือชนกลุ่มน้อยเนี่ยไม่ได้นำพาเพราะพื้นที่เราเป็นพื้นที่ป่า ใช่ไหมเป็นป่าแล้วค่อนข้างอุดมสมบูรณ์สูงแล้วต้นกัญชาเนี่ยเกิดมาในชีวิตผมก็ไม่เคยเห็นต้นเท่านี้ แต่คำบอกเล่าของคนที่ทำไม้เขาบอกว่ามีจริงผมยืนยันได้ ในพื้นที่จังหวัดกาญเนี่ยนะฮะ
ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่
มีครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ก็ เกือบ70แล้วครับ
เป็นมะเร็งลำไส้แล้วลุงก็เอากัญชามาต้มกินมั่งสูบมั่งไม่ถึงปีก็หายร่างกายก็ดีไม่เจ็บไม่ไข้อะไรสักอย่างเลย
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่เป็น
ไปตรวจก็ไม่เจอ
ไม่เจอแล้วความดันเบาหวานอะไรก็ไม่มี แต่พ่อลุงคนเดียวลุงก็ดีแต่คนอื่นเขาจะเชื่อไม่เชื่อก็ยังไม่รู้เอาต้นมาต้มกินทำน้ำชาน้ำร้อนต้มกินแล้วก็ไอ้ที่ไอ้ช่อมันก็เอามายำใส่กระยาเส้นก็สูบก็เป็นยาสมุนไพรลุงก็คิดว่าเป็นสมุนไพรอย่างเดียวลุงเพราะลุงกินหาย
ระวังเหยียบต้นไม้นะคะมีต้นเล็ก
เล็กเล็กๆอะระวังนะ
ตัวนี้มันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับพี่
สายพันธุ์ของ เกิงกะเวียครับ
เกิงกะเวีย
นี่นะครับก้านแดงเห็นชัดๆแดงจริงถ้าสังเกตของไอ้ก้านแดงนะครับคือมันจะมีสีแดง เห็นเลยว่าเป็นสีแดงอยู่ที่ก้าน ตัวลำต้นนี่ถือว่าใหญ่ ใหญ่แล้วก็
อันนี้ไม่ต่ำกว่า6 เดือนแล้วไอ้สองต้น
โหเป็นลำต้นอย่างเงี้ยแข็งทั้งลำต้นเลยเนาะ ถือว่าต้องขอขอบคุณพี่ที่ว่าเกิงกระเวียเนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็แทบจะไม่มีคนรู้จักการที่ปลูกเอามาจนได้เก็บเกี่ยวจนได้ใช้ให้ชาวบ้านได้ใช้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นคุณูปการที่ถือว่าได้ทั้งอนุรักษ์สายพันธุ์แล้วก็ทำยังประโยชน์ให้กับท้องถิ่นด้วย
ในอดีตเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าชนกลุ่มไหนมาแต่คนที่เจอผมเข้าป่าก็เจอแล้วลุงเข้าป่าก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพันธุ์ ดั้งเดิมใน
แล้วพี่สันนิษฐานหรือเปล่าว่ามันน่าจะมีสายพันธุ์อื่นอีกนะคะ
มีครับพูดง่ายการคมนาคมในอดีตเส้นทางป่าจากตรงนี้ไปจังหวัดตาก ก็ใช้เวลาเดินแค่2 วันทางสายกัญชาภาคเหนือมันก็ต้องลงมาที่นี่บ้างแล้วก็ทำไมคนเมื่อก่อนคนเดินป่าเนี่ยไม่เป็นไข้ป่าเขาใช้วิธีการสูบ พอสูบเสร็จก็เก็บน้ำไปดื่มพอดื่มปุ๊บเนี่ย
น้ำบ้องเนี่ย
น้ำในบ้องครับ
ก็เคยได้ยินเหมือน
กันครับกลิ่นจะฉุน รุนแรง แต่ไข้ป่าไม่เป็น
พี่วันนี้ขอบคุณมากเลยจริง
ๆผมอยากได้ทีเด็ดกว่านี้หรืออยากได้สายพันธุ์อื่นๆหรืออยากได้ตัวต้นแม่ที่สมบูรณ์กว่านี้เนี่ย
ตอนนี้ต้องวัดใจดูว่ามันผิดกฎหมายแต่เราต้องหาคนพื้นที่ว่าต้องนำทางไป step step เข้าไป
เอาไงอ่ะ
มันไม่ได้ไกลจากตรงนี้ค่ะหรือว่าไปไกลไหม
จากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก 60-70 กิโล
ดู
โอ้
ทีมพันธุ์ไทยได้ตัดสินใจแยกกับพี่อำนาจเพื่อค้นหาเบาะแสต่อไปส่วนชัยวัฒน์ต้องรีบกลับแลบเพื่อทำงานทันทีเพียงข้ามคืนทีมพันธุ์ไทยก็ได้พิกัดเร่งด่วนจากสายข่าว
พี่เจหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ผมเป็นทีมงานที่มาตามหาตัวสายพันธุ์กัญชาครับผมพี่นำเลยครับ
โอ้
โอ้
เจอตัวเจอตัว
อ๋อปลูกอยู่หลายต้นนี่ขอข้อมูลทางพี่หน่อย อันนี้เป็นคนชนเผ่า
ก็กะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงโปครับปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่ครับ
แล้วพันธุ์นี้ได้มาจากไหน
เพื่อนฝูงครับแบบทางข้างบนทางติดกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรทางพม่าอะไรครับคือติดกันกับโซน
ทางเพื่อนได้แจ้งมาว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรเป็นกัญชงหรือเป็นกัญชา
มันก็เป็นเม็ดกัญชานะก็คือแบบคนทางนู้นเขาก็เอาไปใช้สังสรรค์กันนะครับ
แถวนี้มันมีแหล่งตรงไหนที่เขาปลูกกัญชากันเยอะๆมั้งครับ
มันก็พอมีครับ
เยอะนี่คือกี่ต้น
จำนวนต้นนี่ก็นับไม่ได้แบบเพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
พัน
เป็นก็พันเป็นหมื่นเป็นนั่นแหละครับ
โอ้ย
เขาปลูกเยอะขนาดนี้เขาเอาไปทำอะไรอะคะ
มีนายทุนนะครับมาสั่งเขาแบบเอาไปทำยาอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็
แต่เป็นเอาเป็นดอกสดไปไม่ได้อัดมาอัดแท่ง
ใช่ครับตากแห้งเสร็จก็เก็บแบบก็ใส่ถุงปุ๋ยไทยอะไรใส่ลังอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้อัดครับ
แล้วพี่เคยเจอแบบเนื้อก้อน
อัดแท่งไหม
ทางนี้เขาจะเรียกแบบเป็นแบบเนื้อแบบมาเฟียประมาณนั้นใช่ใช่เนื้ออัดก้อนเนื้ออัดแท่งอะไรประมาณนั้นกลิ่นมันจะฉุนกว่ากัญชาบ้านเราพวกนั้นนะแบบมันอาจจะมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะคิดว่าต้องมีบ้างเล็กน้อยเนี่ย
กัญชามาเฟีย
กัญชามาเฟีย
คือกัญชาแท่ง
ตอนแรกถ้าฟังว่ากัญชามาเฟียของมาเฟียมาปลูกก็เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อมาเฟียเพราะนี่ใบใหญ่มากเลยเนาะมันไม่เหมือนกับเกิงกาเวียที่เราเห็น
คืออย่างที่ทางผมดูเนาะก็คือส่วนใหญ่สายพันธุ์ตัวนี้น่าจะคล้ายๆกับกัญชงบ้านเรานะครับเนื่องจากตัวใบมันค่อนข้างใหญ่เลย
ในกลุ่มประชากรตรงนี้มันมีลักษณะใบที่ต่างกันนะตะกี้พอมาดูเนี่ยอันเนี้ยจะมีใบหยักสองหยักส่วนอันเนี้ยจะเป็นใบหยักเดียวอาจจะปลูกปนกันแล้วด้วยความที่ทางชาวบ้านเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรไม่ได้แยกแยะ
ก็
อันนี้บางกว่าเยอะเลยเนาะ
ใช่แล้วลักษณะต้นเนี่ยก็ไม่เหมือนต้นสายพันธุ์เกิงกะเวียที่เราเห็นเนาะทางผมอาจจะต้องมีการเก็บ DNA ของตัวต้นตัวนี้เพื่อเอาไปเปรียบเทียบว่ามันดั้งเดิมมันเป็นสายพันธุ์อะไรเผื่อเราอาจจะเจออีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้
แต่ปลูกได้ดีมากเลยนะไม่มีแบบแมลงไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เขาปลูกกันช่วงไหน
ต้นฝนครับปลูกพร้อมข้าวไปเลยหรือว่าแบบหลังข้าวสักนิดหน่อยแล้วก็เก็บเกี่ยวก็ช่วงออกแรงครับช่วงหน้าหนาว
ถ้าเกิดเราอาจจะต้องมา
ถ้าเรามาช่วงนั้นคงได้เห็นเยอะคงเห็นเป็นทุ่งดอกแบบเต็ม
วันนี้ก็ระยะทางก็ประมาณ 60-70 กิโลใช้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงครับ
โอ้โหแต่ว่าทางลำบาก
เขาออกได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับ
หน้าแล้งอย่างเดียวด้วย
หน้าฝนนี่ก็คือตัดขาดเลยเดินอย่างเดียว
ถ้าเกิดสายพันธุ์เกิงกะเวียเนี่ยมีสายพันธุ์ตัวใหม่ๆที่นำเข้ามาปลูกเนี่ยอาจจะทำให้สายพันธุ์ดั้งเดิมของที่เนี่ยมีการกลายพันธุ์อยู่
แล้วสายพันธุ์เดิมก็จะค่อยๆหายไปด้วย
ใช่ อันนี้พอมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่เป็นคนดั้งเดิมของที่นี่พอที่จะแนะนำให้เราเข้าไปสอบถามข้อมูลได้หรือเปล่าครับ
ก็น่าจะพอมีนะครับแต่ส่วนคนส่วนมากก็สมัยก่อนเขาสูบฝิ่นนะครับ
สูบฝิ่น
ใช่ใช่จากสูบฝิ่นแล้วก็เขากวาดล้างฝิ่นเขาเลยมาเป็นกัญชา
ผู้ลู่หลุยข้าเนาะขบโอเพียงเตชีอุ้งขบโอเนาะโอแต่งชินเลยเสดา
โอ้ย
คนกะเหรี่ยงสมัยก่อนเนี่ยนิยมดูดค่อนข้างมากเลยทีเดียว ก็คือดูดเสร็จก็ทำงานปกติอะค่ะ ไม่ได้ว่าดูดแล้วนอนอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือดูดแล้วก็เป็นยาเป็นอะไรด้วย โอเพียงละไหมเหรอฉันนั่นแหละ
เพโอ
ไม่ใช่แค่กัญชา มันจะมีฝิ่นคู่กันด้วย คือเจอก็คือมาเป็นต้นแล้ว แล้วพอหลังจากนั้นก็คือ เขาก็เอาเม็ด ที่มันขึ้นนั่นแหละ ก็เอามาปลูกต่อกันมา เขาก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกเหมือนกันแหละ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรหรือว่าอะไร เพราะว่า โตมาก็นี่แหละคือกัญชารู้แค่นั้นไงพี่ โอ้โห น่าจะเป็นร้อยปีแล้วพี่
คิดว่าถ้าเกิด ข้อมูลที่เราได้ยินมาเนี่ยเขาปลูกมาเป็นร้อยๆปีแล้ว จริงๆมันก็จะถือว่าอาจจะเป็นพันธุ์พื้นถิ่นของเกิงกระเวีย ตัวนี้ได้ใช่เบื้องต้นเราก็มีข้อมูลที่ส่งให้ทางพี่วัด เขาเอาเข้าไปเข้าแลบแล้วเข้าไปตรวจหลังจากนั้นเราอาจจะต้องกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
มาสิอยากเห็นอยู่อ่ะเป็นทุ่งเป็นพันต้นเนี่ย
พันต้น
อันนี้ใช่เลยคือเรายังไม่เคยเจออย่างนั้นเราอยากเห็น สภาพที่มันแบบ
อยู่ในทุ่งกัญชา
ไม่อยากขับรถไปแล้วอยากล่องเรือตามที่เขาบอกไป
โอ้โห
epic มาก
ทางเราสามารถเข้าไป
ในพื้นที่ได้
ในพื้นที่นั้นได้หรือเปล่า
ต้องไปทางน้ำ
ต้องไปทางน้ำ
ทางน้ำด้วย
จากนี่ไปไกลไหมคะ
ไปไกลไหมครับ
ระยะทางมันไม่ไกลครับแต่แบบการเดินทางมันไม่สะดวกใช่ครับผม
ทุกครั้งที่มาคือประสบการณ์ ทางด้านกัญชาสายพันธุ์ใหม่ๆตัวนี้ผม happy อยู่แล้วแหล่งข้อมูลมันค่อนข้างชัดเจนเนาะเราก็เก็บตัวอย่างเอาไปทดสอบแล้วเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์ดูเพราะบางครั้งสายตา กับความจริงมันอาจจะต้อง
อาจจะสวน
แต่นั้นว่าภูมิอากาศตรงนี้นั้นว่ามันก็เหมาะกับปลูกกัญชาแล้วมันอาจจะไม่ extreme เท่าภาคเหนือที่เราไปที่มันแบบเย็นก็เย็นเลยอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันอาจจะใช่ เราแค่รอผลมันว่ามันพูออกมา 40% อย่างที่เขาว่าไหม
จบทริปนี้แล้วก็เดี๋ยว
ไปไหนกันต่อทริปหน้า
ก็ทางผมมีติดต่อกับทางหนึ่งในตำนานแล้วกันเคดีลุงดำนะฮะ
โอเค
เลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยสิ
ตอนนี้เลย
ไม่พักไหนเหรอ
ไม่พัก
โอเค
อะไรล่ะ
ไปกอเต่าดิรีบไป
ทีมพันธุ์ไทยยังคงติดค้างเรื่องปริมาณ THC ของสายพันธุ์เกริงกระเวีย แต่เมื่อเข้าตรวจที่แลบแล้ว หวังว่าคงจะมีข่าวดีมาแจ้งกัน ต่อไปทีมพันธุ์ไทยจะลงไปที่ภาคใต้ เพื่อหาสายพันธุ์กัญชาที่เล่าขานว่าเป็นขุมพลังหนุ่ม และเกาะเต่าถิ่นของนักปลูกระดับตำนาน